โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องควม อย่าลืมความพิลาดสั่งเด้อละนาง สวัสดีครับ พี่น้อง FC ของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ของ ปอฉลาดน้อยส่งเสริม พร้อมเฟซบุ๊กแฟนเพจหมอลำปอฉลาดน้อยส่งเสริมและช่อง YouTube ของคุณพ่อปอฉลาดน้อยส่งเสริมศิลปินแห่งชาติครับ กับพี่น้องครับ ในความรู้สึกของกับผมที่ได้ไป เขาไปเยี่ยมบ้านของคุณบอสโจ สาวน้อย เพชรบ้านแพง ซึ่งเป็นอาณาจักร ของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั้น โอ้ผมมีความภูมิใจและ ลูกชาย บอสโจเขาต้อนรับผมเป็นอย่างดีให้เกียรติกับสำหรับคุณพ่อ สมที่ตั้งจิตตั้งใจไปจากบ้าน เพื่อว่าอยากไปเบิงอาณาจักร ของ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงของบอสโจก็ขอขอบคุณทาง FC ของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอขอบคุณ FC ของคุณพ่อปอฉลาดน้อยส่งเสริม นะครับเห็นแล้ว อย่าง กับคุณ บอสโจนั้นไปเบิ่งการท้าย การแสดงหลังฉาก หน้าฉากไปเบิ่งอุปกรณ์การแสดงของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้มีภาคภูมิใจหลายต่างกันกับสมัยแต่พอเหตุวง ไปเห็นแล้ว มีความภาคภูมิใจกับลูกที่สืบสานจรรโลง ต่อจากคุณพ่อ ของเพิ่นนะครับของพ่อคือพ่อสงกรานต์นะครับ พอถึงพ่อสงกรานต์เนี่ยเป็นคนต่อสู้ชีวิต ทำวงมาหลายยุคหลายสมัยล้มลุกคลุกคลาน พ่อก็ฮู้จักเพิ่นดีนะครับตอนนี้เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ในมือนั้น ลูกบอสโจให้การต้อนรับพ่อเป็นอย่างดีบ่ว่าแต่ ลูกน้องบริวารนะครับ ของเพิ่นนะครับนักดนตรี บุคลากรเกี่ยวกับ คนถ่ายทำ บุคลากร คอนวอยบุคลากร ต่างๆที่อยู่ในภายในบ้านของเพิ่นนะครับ บ้านเพิ่นกะ หลังใหญ่หลังงามเนาะ ใหญ่กว้างขวางถามเพิ่นถามลูกบอสโจว่า แต่ก่อนนี่พ่อซื้อไว้5 ไร่ ต่อมาผมก็มาซื้ออีกเป็น5 ไร่เป็น10 ไร่นะครับกำลังสร้างกำแพงว่าซั่นเพิ่นว่ากำแพงที่หมดเป็นล้านพุ่นเด้ สร้างจังได๋วะติ สร้างเพื่อออมเงินไว้ คำลูกบอสโจเว้าขึ้นมานี่เอ๊ะอ่องเงินจังได๋ดอ มันกองอยู่ว่าลูกเงินผมกับคุณพ่อก็คิดนะ เงินมาจากไสละลูกเงินนี่มาตามอากาศโอ้ก็เลยสิล้อมมันไว้ นี่แหละคือความ เป็นผู้นำ เป็นคนรุ่นใหม่ ที่มีวิสัยทัศน์ก้าวไกล โลกนี้มันเปลี่ยนแปลงไปไกลพี่น้อง สมัยแต่คุณพ่อเนาะได้ยินแต่เพิ่นว่าเนาะ ว่าจะได้ว่าติ บ่เป็นเพิ่นว่าล่ะเพิ่นทำนายไว้ 2,500 โลกาสิไว้วัน นะครับมาสิปงเขาเสาสิออกดอก หัวดำไปก่อนหัวดอนน้ำหลัง มีถนนบ่มีคนยาง อีกอย่างหนึ่งว่า มีหูแก้วตาทิพย์ นี่มันเข้ายุคนี่แหละครับยุคปัจจุบันนี้คือหูแก้วตาทิพย์ อยากเห็นหยังก็เห็น อยากเห็นทางโทรทัศน์นั่นแหละคือตาทิพย์แล้ว มาใหม่ๆก็คือ โทรศัพท์อันบักใหญ่ นั่นเขาเอิ้นหูแก้วตาทิพย์เว้ากันกับลูกกับเต้าเว้ากันกับลูกหลานไปอยู่ต่างประเทศ ก็ได้
แขนศอกเว้ากัน
ยกแขนศอกเว้ากันละสมัยนั้น นะครับมันถึงมาหมดแต่ต่อมานี่ คุณพ่อ เป็นหมอลำยังบ่ทันได้อัดแผ่นเสียง สมัยนั้น คุณพ่อเช่นคุณแม่หวีคุณพ่อทองคำ คุณแม่บุญเพ็งนี่เพิ่นไปอัดเป็นแผ่นเสียงมาให้เขาเปิดฟัง เครื่องเปิดก็ต้องซื้อ นะครับเครื่องเปิดก็ต้องซื้อเด้อ ซื้อมาหลังมาเปิดเอาถ่านใส่หมุน หมุน ขันทานสิมดว่าท่านอ๋อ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 ลง ขันทานมาอย่างเงี้ยกันเจ้าขึ้นเสียงนะครับ ยกต่อมานี่ก็มา หลังจากมีแผ่นเสียงแล้วก็ มาเป็นเทปคัสเซ็ต ทางประเทศลาวเขาเอิ้นว่ากาเซ็ต นะครับประเทศไทยเอิ้นว่าเทปคัสเซ็ตเทปคัสเซ็ตก็มีต้องมีแนวเปิดคือวิทยุนี่แหละ นะครับ หลังจากมีเทปคัสเซ็ตแล้วก็ ต่อมาก็มันมี ซีดีเป็นแผ่นน้อยๆเปิดฟัง ก็ต้องมีเครื่องเปิดอีกซีดีก็ได้ ซีดีนี่ก็ต้องมีเครื่องเปิด หลังจากนั้น วิวัฒนาการพัฒนามาเรื่อยๆเทคโนโลยีเกิดขึ้นมาใหม่ๆนั่นก็คือมาใส่แฟลชได้บัดนี้ เป็นแฟลชได้ เป็นแฟลชได้ให้เขาเปิดฟังเฮ็ดแฟลชได้ไป แต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้มือนี้มือว่านนี่ ลูกหลานเอ้ย โลกมันเปลี่ยนแปลงเป็นโลกใหม่ไปแล้วครับ อยากเห็นพออยากเห็น คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยากเห็น บอสโจอยากเห็น นักแสดงต่างๆนี่ครับ เบิ่งใส่ว่าที่เบิ่งอยู่ในโทรศัพท์ เบิ่งอยู่ใน YouTube เท่าๆก็เบิ่งเป็นเลย ผมไปจังหวัดศรีสะเกษโอ้ยพ่อปอฉลาดน้อย มาคืนในคอยเบิ่งเจ้า เบิ่งเจ้าอยู่ในโทรศัพท์เอ้า พ่อปอไปอยู่จังไหนในโทรศัพท์มันก็ว่าเขาจักแล้วคอยเปิดไปลูกคอยเปิดให้เบิ่งคอยเห็นเจ้าล้ำอยู่ในโทรศัพท์ ผมก็คิดว่าโทรศัพท์นี่คือสิแม่น ช่อง YouTube เนาะ คันเห็นอยู่ในโทรศัพท์นี่คือความเปลี่ยนแปลง ที่นี่ผมไม่ได้ฟังของไอ้ลูกบอสโจเว้านี่ พอเอ้ย ซุมื้อนี้ เงินมันมาน้ำอากาศ เงินมาจากไหนเนาะถ้าเบิ่งมาแรงพอ มาแรง รายการแมวล่า แมวล่ามาแล้วนี่แหละ นะครับ มี รายการแมวล่าแมวล่าอย่างน้อพอกระมูจากมันคำโบราณแมวล่าก็มาแล้วล่ะพอเพิ่นว่า พอได้บ่ายสองบ่ายสามมัน ผมก็นั่งคุยกันอยู่ กินข้าวคุยกันกินอันนั้นอันนี้คุยกันกับลูกชายบอสโจไปนำ ม้วนนั่นก็เอาดนตรีมา คันว่าออกแมวล่าคือบ่แต่งตัวท่านไผก็แต่งมา เอาไปมาเขาก็เล่นดนตรีต้องเต้นเต้นก็มีตลกทยอยกันมาผมก็ซองเบิ่งดู แต่เว้นก็คำลงคำลง คำลงจนไปฮอดทุ่มสองทุ่ม ลูกชายมาบอกว่าพ่อ ข่อยว่าท่านเปิดเจ้าเด้อ เจ้านั่งทายอยู่นี่ละเดี๋ยวให้พอย่าวพ่อแท็กซี่ออกไปให้พ่ออันแหลมออกไปสักวันว่าท่าน เขาเจ้าก็ตลกกันพ่อก็หัวขวนอยู่ทั้งนั้นอยากออกไปเบิ่งเขาเจ้า บ่ท่านดนปั๊บ ลูกสาวผู้หนึ่งเพิ่นอยู่ในโลกมืด ร้องเพลงม่วนม่วน อีนางอย่างน้อ นางต๋อมบ่ นางต๋อมนะครับ
ครับบาวเมกี้
บาวแม็กกี้นี่ก็เป็นมือคีย์บอร์ด ร้องเพลง เป็นมือคีย์บอร์ดชั้นหนึ่งที่บอสโจนี่เอามาเลี้ยงทั้งสองคน นะครับอยู่ในความมืดมืดผู้เล่นดนตรีนี่สั้นหนึ่งครับเล่นเสียงแค้นเสียงเป่าแค้นยังก็ได้ เล่นดนตรีขึ้น ผมอยากออกไปซ่องเบิ่งอยู่แต่ว่าลูกว่าท่านว่าจะฟ้าออกมา บาด ลูกสาวผู้นั้นร้องเพลงจบ บอสโจกับเบิ่งในโทรศัพท์อ้าวมาแล้วมาจากต่างประเทศ เงินมาแล้วอ้าวมอบให้ อันนั้นผมก็เนี่ยเบิ่งอยู่มาเอา มาจากไหนนู้น ผมก็มองเบิ่งผู้ใดเนาะเอามาให้ผมก็บ่เห็นบาทนั่นกัน ลูกบอสโจก็เอาเงินออกมานี่เงินมาจากต่างประเทศ นั่นล่ะคือโอ้นี่บ่ผมก็นั่งคิดอยู่ เงินม้วนนี่บ่บอสโจว่า เงินมานำอากาศพอท่านผมจังสิล้อมหัวเงินไว้บ่ท่านดนกับมาอีกผู้ใดลองเพลงมาอีกผู้ละพันสองพันลังมาตลอด โอ้ คันพ่อปอออกไปนี่สิบ่ได้บ่คิดว่าในใจ <laughs> เอาบาดนี้ ช่วงพอออกไปนั่นประมาณ4 ทุ่มกว่า พอก็ออกไปล่ำ พอออกไปล่ำนั่น ในรายการแมวล่าเนี่ย ล่ำจบก่อนปั๊บ ลุงสมานน้ำวงศานี่ ลูกแอนจาก USA ป๋าสุบิน และเจสุจากเกาหลี คุณวรชัย ซึ่งเป็น FC ของคุณพ่อชอบ สมัยตะข้าว น้อยๆฟังพ่อไปกับพ่อกับแม่ พ่อปอ มาแล้วลุงสมานนามวงศา ฝากจาก กรุงเทพพมหานครอยู่ใกล้ๆนี่ นั่นก็มาทั้งอากาศ แล้วก็ลูกแอนมาจาก USA พุ่นมองพ่อไปอยู่พุ่นเด้ USA แถวไหนเนาะแถวล่องบิดหรือแถว ไหนบุนี่ แถวนั่นละแถวล่องบิดแถว บ่ท่านโดนกับป๋าสุบินและเจสุจากเกาหลีพุ่น กับคุณวรชัยนี่เอามาอีกโอ้ย เหี้ยมันคือลูกบอดว่านี่ละเนาะเงินมาจาก อากาศ ผมแล้วบ่แม่นเห็นซื่อๆเด้ เห็นเป็นเงินใหม่ๆสดๆพร้อมเด็กพี่น้อง ครับนี่ละจึงได้ขอขอบคุณ FC ของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในรายการแมวล่าของขอบคุณคุณลุงสมานน้ำวงศายุงเทพ ขอบคุณลูกแอน USA ป๋าสุบินเจสุอยู่เกาหลี คุณวรชัย นี่แหละคือให้กำลังใจพอ ก็มีช่อง YouTube มาเกาะมาแขนน้ำลูกบอดโจลูกบอดโจกันความสำคัญก็พอว่าศิลปินแห่งชาติ มานอนเฮียนนอนซ่านเพิ่นก็เปิดอันนั้นอ่ะชะนี่เว้านี่มันบอกขักคือการกับ ลำ มิฉะนั้นก็สิขอลำฝากขอบคุณและก็อวยพร ให้ลุงสมานนามวงศาลูกแอน USA ป๋าสุบินเจสุเกาหลีคุณวรชัยเอาเชิญฟังสลาลา โอ้ย บุญเอ้ยบุญคุณของลูก FC มีกามีหลายล้นคุณพ่อปอฉลาดน้อยขอขอบคุณทุกๆคน ขอขอบคุณลูก FC ทุกๆคนฝากมาลัยและปัจจัยมาให้พร สาธุเด้อให้ลูก FC ทุกๆคน หมู่เฮานอกมีอายุวันนัง ทั้งสุขังพลังมีเงินเป็นร้อยล้าน โอ้ยมีบาน แม่นดังวัง เด้อลูกพอสุขูสุคนเด้อ อ้อยโอ้ย ลา เหลือบัดนี้ลูก FC ของพ่อปอฉลาดน้อย มีอยู่ทั่วโลกกว้างได้ คอมเมนต์ขอความส่งดอกมาหา ฝากตามช่องบอสโจมาฝากตามช่องสาวน้อยบ้านเพชรบ้านแพงมามากมายกะหลายล้นเป็นกำลังใจให้นะ มาถึงดอกคุณพ่อขอความหลายอย่างท่วมทนมาให้อีพ่อปอขอคอมเมนต์หลายกระดอขอคอมเมนต์หลายกระดอมีแต่สิ่งดีๆลูก FC ฝากมาหา อ่านดูหัวใจปึมพอนี่ลืมบ่มีไรตื่นตันใจหลายเอา เนี่ย ขอขอบคุณลูก FC คุณลุงสมานนามวง ลูกแอน USA ป้าสุบินเจสุอยู่เกาหลีคุณวีวรชัย พอบ่เริ่มเด้อตื่นตันใจหลายเด้อเอานี้ขอขอบคุณลูก FC เมื่อสุคนสุนาผู้ไกลบ้านดอกห่างมา อีกตอนหนึ่งสาธุเด้อให้มวลลูกเลเต้าอยู่ทั่วโลกโลกาเฮาแล้วพรพอปอมาหา หญิงเหลือชายขันคิดถึงเป็นทางบ้านลูกหลานเอ๋ยฟังพ่อปอลำลองเป็นลำยาวเจ้าทาง ลอง ให้คิดถึงพวกพี่น้องอยู่ทั้งกำดอกฝ่ายไทยขอขอบคุณพร้อมขอบใจเด้อลูกหลาทุกคอมเมนต์ส่งดอกมาหา ฝากเป็นมาไล่มา ฝากเป็นปัจจัยมาหาขอบคุณหลายๆเด้อให้ลูก FC ทุกคนเด้อให้ยืนยาวเด้อหมดสู่คนเด้อเกียงอ่อยหอยแนมให้คืนพอพรพอลำปอฉลาดน้อย มาถึงเจ้า ลูกสู่คนให้ตนเจ้า อายุยืนให้ลูกเอฟซีพอให้ห่างให้มีสู่คู่สู่คนเด้อ โอ้ย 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 ลาดอม ขอบคุณเด้อลูก FC พอ ลูก FC ของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ของคุณบทโจ รายการนี้เป็นรายการของแมวล่าในคืนวันที่3ขอบคุณลุงสมานนามวงขอบคุณลูกแอน USA ปาสบินเจสุอยู่เกาหลีคุณวรชัย ก็ขอขอบคุณลูก FC หลายๆคนที่ยังคิดฮอดบ้านฮอดซองหาเงินหาทองล่ะอย่าลืมพ่อลืมแม่ลืมพี่ลืมน้องเฮาเด้อสิ่งสำคัญอย่าลืมวัฒนธรรมประเพณีหมอลำเฮา อนุรักษ์สกันอนุรักษ์ในการฟังอนุรักษ์ในการเบิ่งอนุรักษ์ในการ ดูแล ศิลปะวัฒนธรรมหมอลำอีสานของเฮานะครับ ช่วงวันที่3นั่น ได้จัดคอนเสิร์ต บอสโจจัดคอนเสิร์ตลำเพลินออนไลน์ นะครับ ก็มี FC จากฟินแลนด์ FC ของจากลูกแอนนี่แหละ USA นี่มาอีกแล้วนี่มาอีกแล้ว FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เมเซียวสาวน้อยอีกนะครับเมเซียวสาวน้อยคันเมเซียวเนี่ยคือเพื่อนกันนั่นแหละเนาะเพื่อนกันแต่คือเอิญเมเซียว แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือลูกดวงทองต่างประเทศ พ่อกันวันที่24เด้อลูกหลานเด้อโอ้อันนี้ ว่าไม่ได้คุยกับพ่ออยู่บ่กับบอสโจเมื่อนั่งกินข้าวน้ำกัน นะครับถ้าพ่อจำบ่ผิดนะลูกดวงทองเอ้ยอยู่ต่างประเทศอยู่ไสเนาะ อยู่ประเทศใดเนาะ อยู่ฟินแลนด์หรืออยู่ไสนี่แหละนะครับพ่อกันวันที่24เด้อลูกเด้อ เอาขอบคุณหลายๆได้ยินว่า สิมาหาพ่ออยู่ วันเปิดวงของ สาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่หน้าอำเภอดีเนาะลูกหน้าอำเภอพอจะได้ไปร่ำอวยพร ให้ลูกให้เต้าออกไป อันนั้นออกไปลองไปล่ำไปหาความบันเทิงให้พี่ให้น้องนำลำเพลินไปให้พี่ให้น้องได้เห็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยผู้จัดการวงนั่นก็คือ ลูกบอดโจนะครับ บอดโจนี่
และซอนุช
ฮะ
ซอนุช
กับซอนุชโอ้ซอนุชนี่ผมบ่ค่อยปากดอกนั่งเบิ่งพ่อกินข้าวน้ำกันบ่ค่อยปาก
และกับแม่แล้วกับแม่
แล้วก็กับคุณแม่น่ะคุณแม่ใส่สุขขาวมันเมื่อวานนี่มันเป็นวันพระ ว่าสิให้คุณแม่น่ะเพิ่นไป ขึ้นเวทีนำเพิ่นก็บ่ไปนะครับ ฉะนั้น ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อจากทุกทั่วประเทศแฟนครับแฟน FC ครับคุณแม่ดวงทองต่างประเทศนำพ้อกันเด้อวันที่24เด้อเอาฟังลำเตย เฮ้ยฮิป มันมัวน้ำกันเด้ออันนี้ไล่สด โอ้ยแม่นคำนาง ลาลูกสาวคำนางเมื่อแต่ลำทางหันดัดหันลงเลยเตยทั้งลองมดแต่ลำกะละมาละลองแล้ว ดับเตอนางเขาใส่กันขันไม่น้อยดองแดงดองแดงดองแดงย่อให้พี่แตงจับคือสิตาทีนศีลมือสิแตงเอากะละวะละนางสอนขัดดอนดอนดอนเดียวแหลงแข็งกานั้นเจ้าอุ่นแจมจนบุญในคือผู้จังน้องเอาสอนนันผู้จังใด ค่อยๆหักน้องเอเลเมร่างสะพี่ไอเอวกลมอกพี่ร้าวระบมยิงละทมอ้อยในอุลาตัวพี่เฝ้าเฝ้าขอหาวันวิวาพี่จะมามันอ้อยข้าสินสอดทั้งมันจะเอาเท่าไรน้องนางทุกท่านละเทมาในงานทุกท่านเทมาในงานหน้าตาเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส พวกเรามาจากแดนไกลพวกเรามาจากแดนไกลแต่ว่าน้ำใจเราสามัคคีอบอ้อมอะไรเราพี่น้องกันสำคัญในงานวันนี้ สำคัญในงานวันนี้ให้พี่น้องสุขเคพี่น้องมวลซืนมวลเซินมวลเซินมวลเซินงานของเราสิสำเร็จรับเลื่อนขึ้นบ้านให้ท่านอยู่ดีสุขีมีมังสุขขังมังมีสุขีมีมังเด้อผู้ฟังลำเอ่ยอย่าป่าอย่าเลยคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับช่องคุณพ่อปอฉลาดน้อยเด้อ โอ้ยขอบคุณหลายๆ เอา บัดนี้ก็สิ ขอบคุณ FC แล้วจากต่างประเทศสู่คู่สุขคนและก็สิขอขอบคุณ สถานที่หมองนี้ที่ได้มา ใส่สถานที่เพิ่นนี่คือ ร้านกาแฟณเจน อยู่ถนนแจ้งสนิทนะครับใกล้ติดกันกับบ้านของพ่อปอฉลาดน้อย
The Coffee
เดอะคอฟฟี่มีทุกอย่างฮะ
by นะเจน
บายนะเจนบ่
ครับผม
โอ้บายนะเจนนะครับ คันผู้ใด บ่เห็นกับเห็นเฮียนเปล่าฉลาดน้อยติดกันเลยนะครับนี่ครับ พวกกาแฟนี่แซ่บพอก็กินอยู่นี่เราเป็นประจำ ขอขอบคุณ FC ขอขอบคุณ คุณบอดโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแทนโอกาสพอนะครับ ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดปลอดภัยอยู่ดีมีแห้งให้มีเงินมีทองอยู่ดีมีแห้งเด้อลูกผู้อยู่ต่างประเทศลูกผู้อยู่ในประเทศกันครับสวัสดีครับมันยืนมันยืนลูก